สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ วันนี้ก็เป็นวันชาติของประเทศออสเตรเลียค่ะ Happy Australia Day นะคะ ก็จะมีธงชาติของประเทศออสเตรเลียอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็เกือบเกือบทุกบ้านนะคะ เขาก็จะติดธงชาติไว้หน้าบ้านของแต่ละแต่ละบ้านนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะคะหกโมงเย็นค่ะที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ บรรยากาศก็ตอนตอนเช้าก็ร้อนนะคะ ตอนกลางวันก็ร้อนวันนี้ สามสิบสี่ องศาน่าจะได้ค่ะ พอตกตอนสักเย็นๆหกโมงกว่าๆก็เริ่มเย็นลงนะคะ แล้วก็มีลมก็ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ ก็ออกมาเดินเล่นที่หน้าบ้านนะคะ ก็บรรยากาศก็ลมโชยมาก็เย็นสบายค่ะ เย็นสบายดีนะคะ รอบๆบ้านนะคะ อันนี้ก็คืออยู่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านอ่าก็จะลมเย็นสบายนะคะ ก็จะมีรูปธงชาติออสเตรเลียอยู่หน้าบ้านนะคะ อืม หน้าบ้านก็จะมีต้นไม้อยู่ข้างๆนะคะ ปลูกไว้เป็นรั้วค่ะ จะเป็นรั้วกั้นระหว่างบ้านถัดไปนะคะ นี่คือหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็หน้าบ้านนี่ก็จะเป็นถนนค่ะ แล้วก็จะมีบ้านถัดไปก็ไปพบก็เป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็สวยงามค่ะ อากาศตอนเย็นๆนะคะ บ้านก็อยู่ใกล้กับภูเขาค่ะ อยู่ใกล้กับภูเขาก็อากาศมันก็จะเย็นตอนเย็นๆนะคะ ถ้าหน้าร้อน แต่ถ้าตอนกลางตอนเช้ากับตอนกลางวันก็จะร้อน จะร้อนค่ะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะหนาวมากๆเลยค่ะที่นี่นะคะ หน้าหนาวก็จะสามเดือนนะคะ เดือนเอ่อเริ่มเดือนกรกฎาสิงหากันยาในหน้าหนาวค่ะ ตอนนี้ออสเตรเลียก็เป็นหน้าหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนช่วงนี้ ค่ะก็จะเป็น หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านถัดไปนะคะ เป็นหมู่บ้านคนนะคะ ก็จะมีบ้านติดๆกันไปแล้วก็มีถนน บรรยากาศก็ดีค่ะตอนเย็นนะคะ สวยงามค่ะ ก็เป็นมีดอกไม้มีถนน มีต้นไม้นะคะ ตอนเย็นๆนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ จะมีดอกไม้อยู่หน้าบ้านนะคะ ตอนเย็นๆก็จะมีคนออกมา เล่นกันหน้าบ้านนะคะ อากาศก็ไม่ร้อนนะคะ ตอนกลางวันนี่ร้อนมากนะคะ วันนี้ร้อนมาก วันนี้ก็เป็นวันชาติออสเตรเลียนะคะ Happy Australia Day ก็ ทุกคนก็ คือทุกคนก็หยุดงานนะคะ เป็นวันหยุดราชการที่ออสเตรเลียนะคะ วันนี้ แล้วก็หยุด หยุดพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ก็หยุดยาวสี่วันเลยนะคะ ก็จะมีดอกไม้สวยๆอยู่หน้าบ้านนะคะ ปลูก ดอกกุหลาบขาว นี่คือถนนหน้าบ้านนะคะ นี่ก็หน้าบ้านนะคะ นี่บ้านค่ะ ก็จะมีธงชาติออสเตรเลียนะคะวันนี้ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็จะมีลม พัดเย็นๆไม่ร้อนค่ะ ถนนหน้าบ้านนะคะ
Look outside.
Yeah, beautiful outside.
ถนนก็ออกไป ถนนก็ตัดหน้าบ้านแล้วก็ออกไปค่ะ
Driving up on the concrete, there's not a lot of cracking
อ๋อ โอเค อืม บรรยากาศดีนะคะ ตอนเย็นๆ บ้านข้างๆเขาก็จะมีธงชาติออสเตรเลียเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นสนามหน้าบ้านนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ นี่คือธงชาติประเทศออสเตรเลียนะคะ ธงชาติประเทศออสเตรเลีย ก็บรรยากาศก็สดชื่นค่ะ ตอนเย็นๆ บรรยากาศ ก็ตามนี้นะคะ ลมเย็นสบายค่ะ ไม่ร้อนตอนเย็นๆก็จะมีผู้คนออกมาเดินเล่นหน้าบ้านกันนะคะ มีเสียงนกร้อง ก็จะแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ